หลานเอ๋ย ในยามดึกสงัดที่ทุกคนกำลังนอนหลับไหล เคยไหมลูกที่ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หรือนอนไม่หลับกระสับกระส่าย เพราะเสียงหยดน้ำที่ดังก้องกังวานในความเงียบ ติ๋ง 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 เสียงน้ำหยดจากก๊อกน้ำที่ปิดไม่สนิท หรือท่อประปาที่ซึมรั่ว มันไม่ได้กวนใจแค่หูของเรานะลูก แต่มันกวนลึกลงไปถึงจิตใต้สำนึก เป็นเสียงที่คอยตอกย้ำความไม่สมบูรณ์ของบ้าน โบราณท่านถือหนักถือหนาเรื่องน้ำ ท่านสอนว่าน้ำคือสัญลักษณ์ของเงินทองและความร่มเย็น หากบ้านไหนปล่อยให้น้ำรั่วไหลทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะหยดเล็กหรือหยดใหญ่ ท่านว่าบ้านนั้นกำลังกระเป๋ารั่ว เงินทองหามาได้เท่าไหร่ ก็มีทางให้ไหลออกไปหมด เก็บไม่อยู่ สั่งสมความมั่งคั่งไม่ได้ วันนี้ยายจะพาหลานมาไขปริศนาเสียงน้ำหยดนี้ ว่ามันคือลางบอกเหตุแห่งความจนจริงหรือไม่ และเราจะอุดรอยรั่วนี้ด้วยสติปัญญาได้อย่างไร ทำไมคนโบราณถึงเปรียบน้ำเป็นเงินทอง ลองมองดูธรรมชาติสิลูก น้ำคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิต ทำให้พืชพันธุ์เจริญงอกงาม ที่ไหนมีน้ำ ที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์ สมัยก่อนใครทำนาทำไร่ ถ้ามีน้ำดี ผลผลิตก็ดี เงินทองก็ไหลมาเทมา ดังนั้นน้ำจึงมีค่าดังทองคำ การปล่อยให้น้ำหยดทิ้ง ก็เหมือนการหยิบเหรียญทองมาโยนทิ้งลงท่อระบายน้ำทีละเหรียญ เหรียญ โดยไม่รู้ตัว ในทางฮวงจุ้ยหรือศาสตร์แห่งภูมิปัญญาจีน ก็ให้ความสำคัญกับระบบน้ำในบ้านอย่างสุด ก๊อกน้ำ เปรียบเสมือนแหล่งจ่ายทรัพย์ ท่อระบายน้ำ เปรียบเสมือนทางจ่ายออก ถ้าแหล่งจ่ายทรัพย์มันชำรุด ควบคุมการเปิดปิดไม่ได้ ก็แปลว่า หลานขาดอำนาจในการควบคุมการเงินของตัวเอง ปล่อยให้สถานการณ์ภายนอก หรือกิเลสภายใน มาดึงเงินออกจากกระเป๋าไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทีนี้เราลองถอดแว่นความเชื่อออก แล้วสวมแว่นตานักจิตวิทยาดูบ้าง เสียงน้ำหยด ติ๋ง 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 ที่หลานได้ยินทุกคืนนั้น มันส่งผลร้ายแรงต่อสมองมากกว่าที่คิดนะลูก ในทางวิทยาศาสตร์สมอง เสียงที่ดังเป็นจังหวะซ้ำๆ และคาดเดาไม่ได้ว่าจะหยุดเมื่อไหร่ มันจะไปกระตุ้นสมองส่วนที่เรียกว่า ระบบตื่นตัว ทำให้หลานหลับไม่ลึก หรือเกิดภาวะเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว เมื่อคนเราพักผ่อนไม่เพียงพอ สมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่ตัดสินใจและควบคุมอารมณ์ จะทำงานแย่ลง ผลที่ตามมาคืออะไรทราบไหมลูก คือการตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องการเงินยังไงเล่า เวลาคนเราง่วงหรือเครียด เรามักจะขาดสติยับยั้งชั่งใจ ซื้อของที่ไม่จำเป็นง่ายขึ้น หรือหงุดหงิดง่ายจนทะเลาะกับคนรอบข้าง ทำให้เสียงานเสียการ เห็นไหมลูกว่า แค่น้ำหยดเล็กๆ มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงเงินในกระเป๋าได้จริงๆ
นอกจากเรื่องเสียงรบกวนแล้ว ก๊อกน้ำที่รั่วซึม ยังสะท้อนถึงนิสัยของเจ้าของบ้านได้อย่างชัดเจนที่สุด นักจิตวิทยาพฤติกรรมบอกว่า วิธีที่เราจัดการกับปัญหาเล็กๆในบ้าน คือกระจกสะท้อนวิธีที่เราจัดการกับปัญหาใหญ่ๆในชีวิต คนที่ปล่อยให้ก๊อกน้ำรั่วเป็นเดือนเป็นปีโดยไม่ซ่อม มักจะมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง และเมินเฉยต่อความเสียหายเล็กน้อย นิสัยที่คิดว่าช่างมันเถอะ แค่น้ำหยดเดียว นี่แหละคือนิสัยแห่งความยากจน เพราะความจนไม่ได้เกิดขึ้นตูมเดียวในข้ามคืน แต่มันเกิดจากการสะสมความรั่วไหลเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เหมือนก๊อกน้ำที่หยดหนึ่งวันอาจจะไม่กี่ลิตร แต่ถ้าหยดหนึ่งปี รวมกันเป็นสิบสิบโอ่ง มหาศาลนะลูก หนี้สินก็เช่นกัน มันเริ่มจากหนี้ก้อนเล็กๆที่เรามองข้าม จนกลายกันภูเขาลูกใหญ่ทับตัวเราในที่สุด หากมองในมุมของสติและการเจริญสมาธิ การดูแลรักษาก๊อกน้ำให้สมบูรณ์ คือการฝึกความละเอียดละออ คนที่มีสติสมบูรณ์จะเป็นคนช่างสังเกต เขาจะเห็นความผิดปกติในบ้านทันที และรีบแก้ไข ไม่ปล่อยไว้ เพราะเขารู้ว่าความเสื่อมเป็นสิ่งที่ต้องรีบระงับ ยิ่งปล่อยไว้นาน สนิมจะกิน ตะไคร่จะขึ้น ความเสียหายจะลุกลาม จากแค่เปลี่ยนยางรองก๊อก กลายเป็นต้องรื้อท่อทั้งระบบ เปรียบเหมือนสุขภาพการเงิน ถ้าหลานเห็นรอยรั่วในบัญชี เช่น ค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตที่ไม่ได้ใช้ หรือค่าสมาชิกรายเดือนที่หักไปฟรีๆ แล้วหลานรีบจัดการปิดมันทันที นี่คือคนมีสติ แต่ถ้าหลานปล่อยผ่าน คิดว่าเงินเล็กน้อย ช่างมันเถอะ นี่คือคนขาดสติ และความขาดสตินี้เองที่จะพาเงินก้อนใหญ่ให้หลุดลอยไปได้ ยายอยากให้หลานลองคำนวณดูเล่นๆนะ น้ำที่หยดวิละหนึ่งหยด หนึ่งวันจะเสียน้ำไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตร ถ้าคิดเป็นเดือนเป็นปี รวมกับค่าน้ำที่ต้องจ่าย เป็นเงินจำนวนไม่น้อยเลยนะลูก เงินจำนวนนี้เอาไปซื้อข้าวสารกรอกหม้อได้ตั้งหลายถัง การที่เรายอมจ่ายเงินให้กับน้ำที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ คือการที่เราไม่เห็นคุณค่าของทรัพยากร โบราณท่านสอนว่า คนที่จะรวยได้ต้องรู้จักค่าของเงินสลึง ไม่ใช่เพราะขี้เหนียว แต่เพราะเขารู้จักบริหารจัดการทรัพยากร ก๊อกน้ำที่ปิดสนิท จึงเป็นสัญลักษณ์ของวินัยทางการเงินที่เข้มแข็ง เป็นการประกาศต่อจักรวาลว่า ฉันเป็นผู้จัดการทรัพย์สินที่ยอดเยี่ยม ฉันดูแลทุกหยดหยาดของทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และฉันพร้อมแล้วที่จะดูแลเงินก้อนใหญ่กว่านี้
ความสัมพันธ์ระหว่างน้ำกับอารมณ์ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ในทางธาตุวิทยา น้ำคือตัวแทนของอารมณ์ความรู้สึก ก๊อกน้ำที่ควบคุมไม่ได้ น้ำไหลตลอดเวลา เปรียบเสมือนคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว ควบคุมความรู้สึกไม่ได้ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย หรือเป็นคนที่ใจอ่อน จ่ายเงินง่าย ใครมาขอยืมก็ให้ ใครมาชวนลงทุนอะไรก็เชื่อ การซ่อมก๊อกน้ำให้กลับมาใช้งานได้ดั่งใจ สั่งให้หยุดก็หยุด สั่งให้ไหลก็ไหล จึงเป็นการแก้เคล็ดทางจิตวิทยา เพื่อฝึกจิตให้มีความหนักแน่น รู้จักปฏิเสธ รู้จักปิดกั้นรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และรู้จักเปิดรับรายรับในเวลาที่สมควร เป็นการกู้คืนอำนาจในการควบคุมชีวิตกลับคืนมาสู่มือของหลานเอง แล้วถ้าเป็นก๊อกน้ำที่ไม่ได้รั่ว แต่สกปรก เต็มไปด้วยคราบหินปูน หรือเป็นสนิมเขอะล่ะ ยายบอกเลยว่าร้ายแรงพอๆกัน ก๊อกน้ำที่หมองคล้ำ สกปรก สื่อถึงทางมาของเงินที่ขุ่นมัว หรือการเงินที่มีอุปสรรค จะหยิบจับอะไรก็ฝืดเคือง ไม่ลื่นไหล เหมือนเกลียวของก๊อกน้ำที่ฝืดจนหมุนยาก การขัดก๊อกน้ำให้เงาวับ ไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดตา แต่มันคือการขัดเกลาจิตใจ ขณะที่หลานออกแรงขัดคราบสกปรกออกไป ให้บริกรรมในใจว่า ฉันกำลังขัดเอาอุปสรรคทางการเงินออกไป ขัดเอาความหนืดความฝืดเคืองออกไป เมื่อก๊อกน้ำส่องประกายแวววาว ใจของหลานก็จะสว่างวาบขึ้นมาด้วย และความสว่างไสวย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเสมอ
ถึงตรงนี้หลานคงเริ่มมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมลูก ว่าเรื่องก๊อกน้ำไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย มันเชื่อมโยงไปถึงเงินในกระเป๋า และนิสัยในใจของเราอย่างแนบแน่น ยายอยากชวนหลานทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ มาร่วมกันอุดรอยรั่วของชีวิตไปด้วยกัน ใครที่ตั้งใจว่าฟังจบแล้วจะลุกขึ้นไปสำรวจก๊อกน้ำและท่อประปาทั่วบ้าน ฝากกดติดตามช่องโบราณว่าไว้ และกดถูกใจคลิปนี้ เป็นการลงนามสัญญาใจกับยายนะลูก การกดติดตามของหลาน คือการประกาศเจตนารมณ์ว่า ฉันจะเป็นคนใหม่ที่ใส่ใจทรัพย์สิน และจะไม่ยอมให้ความรั่วไหลออกไปอีกแล้ว มาร่วมสร้างชุมชนเศรษฐีผู้มีสติไปกับยายนะ เอาละเมื่อเรามีใจที่มุ่งมั่นแล้ว เรามาดูวิธีจัดการกับความรั่วไหลในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก นอกจากก๊อกน้ำแล้ว จุดไหนในบ้านที่เปรียบเสมือนจุดตายของการเงินที่คนมักมองข้าม
นั่นคือชักโครกและท่อน้ำทิ้งจะลูก หลายบ้านมีปัญหาน้ำไหลลงชักโครกตลอดเวลา โดยไม่รู้ตัว เพราะเสียงมันเบามาก หรือลูกลอยค้าง นี่คือตัวกินเงินเงียบๆที่น่ากลัวที่สุด ในทางฮวงจุ้ย ห้องน้ำคือจุดขับถ่ายของเสีย แต่ถ้าเราดูแลไม่ดี มันจะกลายเป็นจุดขับถ่ายเงินทองด้วย การหมั่นตรวจสอบมิเตอร์น้ำว่าหมุนไหม ในขณะที่ไม่มีใครใช้น้ำ คือวิธีการตรวจสอบอย่างชาญฉลาด หากมิเตอร์หมุนติ้วๆ แสดงว่ามีโจรขโมยเงิน แฝงตัวอยู่ในระบบประปาบ้านหลานแล้ว รีบหาให้เจอแล้วจัดการซะ อย่าปล่อยให้โจรล่องหนตัวนี้ ขโมยเงินหลานไปแม้แต่บาทเดียว ยายอยากจะเล่าถึงเรื่องความชื้นด้วย ก๊อกน้ำที่รั่วมักจะทำให้พื้นที่รอบๆเปียกแฉะ เกิดเชื้อราและกลิ่นอับ ความชื้นแฉะในทางพลังงาน คือพลังงานที่หนักและจม บ้านที่มีจุดรั่วซึม มีน้ำขัง มักจะทำให้คนในบ้านรู้สึกเฉื่อยชา ขี้เกียจ ไม่อยากลุกขึ้นมาทำมาหากิน ผิดกับบ้านที่แห้งสนิท สะอาดสะอ้าน พลังงานจะเบาและลอยตัว เอื้อต่อความคิดสร้างสรรค์ และความกระตือรือร้น ดังนั้นหลังจากซ่อมก๊อกเสร็จแล้ว อย่าลืมจัดการกับคราบเชื้อรา และความชื้นให้แห้งสนิทด้วยนะลูก เพื่อเปลี่ยนพลังงานจากที่เคยจมจ่อม ให้กลับมาสดใสมีชีวิตชีวาอีกครั้ง บางคนอาจจะบอกว่า ซ่อมไม่เป็น เรียกช่างก็แพง ยายจะบอกให้นะลูก เดี๋ยวนี้ความรู้หาง่ายจะตายไปในอินเทอร์เน็ต การหัดเปลี่ยนยางก๊อกน้ำหรือพันเทปเกลียวท่อ เป็นทักษะพื้นฐานที่เศรษฐีควรทำเป็น การที่หลานลงมือซ่อมแซมบ้านด้วยตนเอง มันคือการประกาศความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ความรู้สึกภูมิใจ ตอนที่หลานหมุนก๊อกแล้วน้ำหยุดสนิท ไม่มีหยดติ๋งติ๋งกวนใจ มันคือความรู้สึกของผู้ชนะ ชนะความขี้เกียจ ชนะปัญหา และความรู้สึกชนะเล็กๆ นี่แหละ ที่จะสะสมตัวกลายเป็นความมั่นใจ ในการออกไปแก้ปัญหาใหญ่ๆ ในโลกธุรกิจและการทำงาน
แต่ถ้ามันเกินความสามารถจริงๆ การยอมจ่ายเงินจ้างช่างผู้ชำนาญ ก็ถือเป็นการลงทุนเพื่อรักษาระบบ ไม่ใช่การสิ้นเปลือง หลานต้องแยกให้ออกระหว่าง รายจ่ายกับการลงทุน การปล่องน้ำทิ้งคือรายจ่าย แต่การจ้างช่างมาหยุดน้ำทิ้ง คือการลงทุน เพื่อหยุดความเสียหาย อย่าเสียน้อย เสียยาก เสียมากเสียง่าย บางคนเสียดายค่าช่างไม่กี่ร้อย แต่ยอมเสียค่าน้ำส่วนเกินเดือนละหลายร้อยไปตลอดปี คิดเลขดูแล้วมันไม่คุ้มเลยลูกเอ๋ย คนฉลาด เขาจะยอมเจ็บครั้งเดียวแต่จบ ดีกว่าเจ็บเรื้อรังไปตลอดชีวิต เมื่อเราจัดการเรื่องระบบน้ำในบ้านเรียบร้อยแล้ว ยายอยากให้หลานลองขยายแนวคิด อุดรูรั่วไปสู่เรื่องอื่นๆในชีวิตด้วย ลองสำรวจดูซิว่ามีอะไรอีกไหมที่รั่วออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เวลาที่รั่วไหลไปกับการไถหน้าจอมือถืออย่างไร้จุดหมาย สุขภาพที่รั่วไหลไปกับการนอนดึก และกินของไม่มีประโยชน์ หรือคำพูดที่รั่วไหล พูดโดยไม่คิดจนไปทำลายความสัมพันธ์ดีๆ การอุดรอยรั่วทางวาจาและทางเวลานี้สำคัญพอๆกับการอุดรอยรั่วน้ำเลยนะลูก เพราะเวลาและมิตรภาพ คือต้นทุนชีวิตที่หาซื้อไม่ได้ ถ้าเสียไปแล้วก็ยากจะกู้คืน มีพิธีกรรมทางใจง่ายๆ ที่ยายอยากฝากไว้ หลังจากที่หลานซ่อมก๊อกน้ำเสร็จ หรือในทุกๆ ครั้งที่หลานปิดก๊อกน้ำหลังใช้งานเสร็จ ให้หลานตั้งจิตให้มั่น แล้วกำหนดลมหายใจเข้าออก พร้อมกับบอกตัวเองในใจว่า ฉันปิดก๊อกนี้ เพื่อกักเก็บความมั่งคั่ง ฉันรู้คุณค่าของน้ำ และน้ำจะนำพาความร่มเย็นมาให้ฉัน การทำสมาธิสั้นๆ หน้าอ่างล้างหน้าทุกวัน จะช่วยเตือนสติหลาน ให้เป็นคนละเอียดรอบคอบ และเมื่อหลานทำจนเป็นนิสัย หลานก็กลายเป็นคนที่ไม่ทำอะไรลวกๆ นิสัยประณีตบรรจงนี่แหละ คือคุณสมบัติของผู้มีบุญ และผู้มีทรัพย์
แล้วอย่าลืมสอนลูกสอนหลานในบ้านด้วยนะลูก เรื่องการปิดน้ำให้สนิท เด็กๆ เปรียบเสมือนไม้อ่อน ดัดง่าย ถ้าเราปลูกฝังนิสัยรักทรัพยากรให้เขาตั้งแต่เล็ก เขาจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักค่าของเงิน ไม่สุรุ่ยสุร่าย การส่งต่อมรดกทางความคิด เรื่องการดูแลรักษาน้ำ มีค่ามากกว่าการทิ้งมรดกเป็นเงินทองให้เขาเสียอีก เพราะเงินทองใช้ก็หมด แต่ปัญญาและความประหยัดจะช่วยให้เขาหาเงินได้ตลอดชีวิต สุดท้าย ยายอยากให้หลานมองสายน้ำที่ไหลออกจากก๊อก เป็นเหมือนครูผู้ยิ่งใหญ่ น้ำสอนให้เรารู้จักความลื่นไหล รู้จักการปรับตัว แต่ในขณะเดียวกัน ก็สอนให้เรารู้จักการควบคุมและการเก็บรักษา ชีวิตที่สมดุลคือชีวิตที่รู้ว่า เมื่อไรควรจ่ายออกเพื่อสร้างประโยชน์ และเมื่อไรควรปิดล็อกเพื่อรักษาฐานที่มั่น ปีหน้าฟ้าใหม่ เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ แต่คนที่เตรียมโอ่งไว้รองรับน้ำฝน และอุดรูรั่วของโอ่งไว้ดีแล้ว ย่อมไม่ต้องกลัวความแห้งแล้ง คนที่ดูแลบ้านช่องห้องหับ และระบบการเงินของตัวเองไว้อย่างดี ย่อมยืนหยัดอยู่ได้ในทุกวิกฤตจำไว้นะลูก ก๊อกน้ำไม่ใช่แค่เหล็กแค่พลาสติก แต่มันคือประตูเปิดปิดความมั่งคั่งประจำบ้าน เสียงติ๋งติ๋งของน้ำหยด คือเสียงเตือนจากเทวดาประจำตัว ให้หลานตื่นขึ้นมาดูแลสมบัติของตัวเอง อย่าเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนภัยเล็กๆ น้อยๆ นี้ กลับไปบ้านวันนี้ ลองเงี่ยหูฟังเสียงบ้านของหลานดู ถ้าได้ยินเสียงน้ำหยดให้รีบจัดการทันที เปลี่ยนความรั่วไหล ให้กลายเป็นความไหลมาเทมาของโชคลาภ ยายขออวยพรให้หลานทุกคนมีก๊อกน้ำทองคำที่เปิดเมื่อไรเงินก็ไหลมาเมื่อนั้น และมีอ่างเก็บทรัพย์ที่แน่นหนา เก็บเงินอยู่ เก็บความสุขอยู่ ตลอดปีและตลอดไป ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคน